ปลูกถั่วปลูกงา เยอะแยะ ให้หลานนั่นแหละ เฝ้าไว้เฝ้าไว้
หน้าถัดไป
กา หลานมัวเล่นเพลิน เทอเลอร์หาง
กา
กา
ฝูง
ฝูงเพอเลอร์บินมาบินไป กินถั่วกินงาทั้งลาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานหมดไปหมดไป ยายด่าตาดุจะตี หน้าเบบูปีเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหานายพา
ให้
ให้ยิงกา
ให้ช่วย
ให้ช่วยยิงกา ให้หน่อยได้ไหม
กินถั่ว
กินถั่วกินงาทั้งลานเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานหมดไปหมดไป ยายด่าตาดุจะตีหน้าไปบูปีเสียใจเสียใจ ไม่ใช่โกนการของข้าหลานเบื้อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหานอนหนูกับสายธนูนายพรานได้ไหม
ต่อไป
ไม่ใช่กูการของข้าหลานเบื้อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหา เงียวเหมียวกัดหนูหางเรียวให้หน่อยได้ไหม
กัด
ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหามาหมา ช่วยกัดแมวเชื่องช้าให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาไม้คอนช่วยไปย้อนหูหมาให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจร้องไห้ไปหาไฟฟ้า ช่วยไหม้ไม้คอให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาแม่นะ ช่วยดับไฟด้วยน้ำให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจร้องไห้ไปหาตาหลิงถล่ม น้ำ
พังทับ
พังทับนางนิ่งให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาช้างยิงถล่มทะลิ่ง
ถล่มตะลิ่ง
ถล่มทะลิ่ง
ตะลิ่ง ตะลิ่ง
ตะลิ่ง ให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่โครงการของข้าหลานเบื่อหลานว่าเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาแมลงหวี่
ตอม
ตอมช้าง
ตอมตา
นี้ ตอมตาช้างนี้ให้หน่อยได้ไหม ไม่
แมลงหวี่
แมลงหวี่ตอบตกลงตกลง
บินลี่
ปิงไปหา ปินลี่ไปหา
บินลี่ไปหา
ช้างหญิงตัวใหญ่
ช้าง
ช้างจะถล่มทาลิง
ตะลิ่ง
ตาลิงจะไปถล่มน้ำ
ตะลิ่งจะวิ่ง
นะ
ตะลิ่งจะวิ่ง
ตาลิงจะวิ่งไป ถล่มน้ำให้
อ่า
น้ำจะ
ยาวอย่า
ไปดับไฟฟอน
ไฟ
ไฟจะไปไหม้
ไฟจะ
ไฟจะไม่ไหม้ไม้ค้อน
ค้อนจะ
ค้อนจะไปย้อนหูหมา
หมาให้
ให้ หมาจะไปกัดหางแมวแมวจะวิ่งเลี้ยวไปกัดหนูให้ หนูจะไปกัด สายธนูนายพราน
ไม่
นายพรานไม่อู้แต่ยิงกาให้
ไม่อยู่อ๋อ อ๋อไม่อู้เนาะ <laughs> กาจิก
กาจิกเมล็ด
กาจิกถั่วงา
กาจิกถั่วงาทั้งลานเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานคืนไปคืนไป ยายตาไม่ด่าไม่ตีหลานยิ้มตาหยีอิ่มเอิก ยิ้มตาหยีอิ่มเอิก
ตะยายตากอดไว้
ตายายตากอดไว้หลานยิ้ม
ยาย ทิง ทิงเนิร์ดทิงนอย
ชิงเนื้อชิงหน่อย
เชิบเชิบ
อ่ะ เชิบเชิบหลานยิ้มตาหยี
หลานยิ้มอิ่มเอิบ
หลานยิ้มอิ่มเอิกดีใจดีใจ
จบยังคะ
จบแล้วค่ะ